ID ต้น Bone Blossom ฟรีๆแบบนี้นะครับผมน้องๆครับได้ฟรีทุกคนนะครับผมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับแล้วคอมเมนต์เหตุผลมาแล้วไปดูคลิปกันเลยโอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Rxcsas กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมและวันนี้นะครับพี่นะครับจะมาแจกโค้ดนะครับผม 99 บาทให้น้องๆฟรีๆนะครับผมอันดับแรกนะครับน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับผมวันอาทิตย์นะครับวันนี้ล่าสุดเลยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ก่อนนะครับผมเดี๋ยววันอาทิตย์ตอนเย็นนี้นะครับผมช่วงเย็นพี่จะมาประกาศผลให้นะโอเคนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาซื้อกันเลยนะครับผม 99 บาทนะครับผมก็วันนี้นะครับ ID ที่พี่จะมาซื้อนะครับผมจะเป็น ID ไก่การันตี Bone Blossom นะครับผมทุกคนครับก็นะครับผมราคา 90 บาทเท่านั้นนะครับผมทุกคนครับ ID ละ 90 นะครับผมโคตรคุ้มนะครับน้องๆรีบมาซื้อกันเลยนะครับกดสั่งซื้อแล้วก็กดซื้อเลยนะครับผมเรียบร้อยนะครับซื้อสินค้าสำเร็จนะครับผมน้องๆก็กดโอเคไปรับรางวัลนะครับโอเคครับตัดเข้าไปดูใน ID เกมเลยนะครับผมว่าเราจะได้เป็น ID Bone Blossom จริงหรือเปล่าโอเคครับไปดูกันเลย let's go โอเคครับทุกคนครับนี่นะครับกำลังเข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยปึ๊บเรียบร้อยครับทุกคนเฮ้ยทุกคนนี่นะครับ Bone Blossom นะครับผมน้องๆนี่นะครับ Bone Blossom เลยเฮ้ยทุกคน 90 บาทนะครับผมเท่มากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงนะนี่นะครับไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับทุกคนเข้าให้ดูแบบจริงๆเลยนะครับนี่นะครับเป็น Bone Blossom แบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่จะเก็บให้ดูนะครับผมทุกคนเก็บให้ดูต้นหนึ่งแล้วกันนะครับผลหนึ่งนะโอเคปึ๊บนี่นะครับพี่เก็บอันใหญ่มาเลยทุกคน นี่ทุกคนดูดิ Bone Blossom ของจริงนะครับอันนี้ติดสถานะด้วยนะครับ นี่ครับทุกคนครับได้ Bone Blossom แบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปขายกันดูนะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับผมทุกคนโอ้โห79 ล้านนะครับผมทุกคนก็ได้อยู่นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับผมทุกคนครับต้น Bone Blossom นะครับก็ ID นี้ได้เป็นต้นยักษ์ด้วยนะต้นหนึ่งนะครับผมได้เป็นแบบต้นเดียวนะครับโอเคนะครับผมลิงก์ร้านนะครับผมจะอยู่ใต้คลิปนะครับน้องๆอย่าลืมไปซื้อกันนะครับผม Bone Blossom นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับจุ๊บๆ